สภาพร่วงนะครับร่วงมาหลายวัน ตูดเริ่มแตก มดขึ้น เดี๋ยวผมขอดูแวะดูสภาพข้างในหน่อย นี่ครับตูดเริ่มแตก สภาพเนื้อนะครับ เฮ้ยเนื้อดีนะครับเนี่ย แห้งยังแห้งอยู่เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวดู นี่ครับ แห้งตูดแตกร่วงลงมาหลายวันนะครับ อันนี้ผมอยู่ใต้ต้นเลย นี่ครับลูกเขา มีใครเคยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้แก่แล้วล่ะเนี่ย ผมจะเอาลงไปบ่ม เนี่ยครับ นี่เลย หนามเล็กๆนะครับทรงคล้ายๆกระดุม แต่ไม่ใช่ นี่ครับเจ้าของบอกว่าหวานปวดฟันเลยเดี๋ยวผมจะลองชิม นี่นะครับหวานปวดฟัน สภาพแก่ตูดแตกเลยครับร่วงลงมาอยู่โคนต้น โอ้เนื้อแห้งดีนะครับนี่ เนื้อแห้งนะครับ คงสภาพค่อนข้างดี นะครับนี่ อร่อยหอม หวานเหมือนกินหวานจริงๆครับ หวานเหมือนกินน้ำตาลปี๊บเลยครับ ดูเนื้อ ใช้ได้ครับแห้งดีนี่ขนาดร่วงลงมาอยู่โคนต้นนี่ผมมาเดินเจอแล้วนะเนี่ย อืมเนื้อเป็นครีมครับ เป็นครีมแล้วก็ ละเอียดดีหวานหอม กลิ่นไม่แรง กลิ่นไม่ค่อยมี กลิ่นหอมๆเนื้อมันครับหวาน หวานนำมาเลยแล้วก็มันตาม เม็ดเต็ม อร่อยดีครับใช้ได้ หวานปวดฟันเดี๋ยวดูสภาพลูก นี่ครับสภาพลูก ที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้เดี๋ยวผมฉีกให้ดู นี่ไม่รู้มันร่วงมากี่วันแล้วเนี่ยดูว่ามันจนปิงเน่าแล้วนะมันลงมาแรงหนอน มดมดขึ้นแล้วครับเนี่ย โอ้โหดูเม็ดเนี่ย ดู โอ้ย หวานปวดฟันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเทสต้นนี้ อร่อยดีครับใช้ได้ เนื้อแห้งปัดเลยครับ นี่ขนาดหล่นมาโดนฝนนะเนี่ยผมว่าหล่นมาโดนฝนเนี่ยสองสามวันเนี่ย ต้นนี้ดี ต้นนี้ดี ต้นนี้เขาบอกว่า เจ้าของบอกว่ามันมีเขาแจกมาจากเกษตรเกษตรเขาแจกมาครับต้นนี้หวานปวดฟัน เจอกันสองปีแล้ว ปีแล้วได้ข่าวแต่ไม่ได้กิน ปีนี้เจ้าของไม่อยู่ยึด ยึดครับยึดอร่อยใช้ได้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า สิบกว่าลูกเหมือนกันครับ ผ่านครับต้นนี้ ผ่านเดี๋ยวผมจะ
มีตั้งแต่เด็กแล้ว
เอาไปขึ้นทะเบียนที่พิว มีตั้งแต่เด็กเลยเหรอต้นนี้
ตั้งแต่หนูเล็กๆอ่ะ
หนูยังเล็กๆไหนกูขอดูหนูหน่อย
สามสิบกว่าแล้วหนู
ไหนแต่โอ้โหหนูนี่ต้นนี้เลยใช่ไหมที่ว่าอะไรนะหวานปวดฟันเลยใช่ไหม ชื่อหวานปวดฟันเหรอ
โอ้แล้วใครใครจะขึ้นไปตัดได้ยังไงอ่ะ
รอล่วงอะครับ นี่หวานปวดฟันแล้วครับ
ใช่เหรอเนี่ยรอร่วงแล้วมันจะกินได้เหรอ
ได้
นี่นะครับเบญจพรรณ
เอาแบงค์เคาะดูดิ
พี่แบงค์ว่าแก่ยังไงแล้วลอง
ยังยังยังโอ้โหลอกยังเปียกอยู่เลยมั้ง เฮ้ยแต่หนามมันคล้ายๆกระดุมเหมือนกันเนาะหนามที่ถี่วะ
มันเหมือนผสมอ่ะ
เออ
กระดุมกับพวงมณีผสมกันอ่ะ
เพาะเม็ดหรือเปล่าวะ ขึ้นเม็ดวะหรือว่ากิ่ง
จริงเขาเพิ่งมาปลูกตั้งแต่
เขาซื้อมาปลูกด้วย
แบงค์เสียงแน่น
ไม่สมัยก่อนนะแถวบ้านหนูจะมีพายุใช่ไหม
อืม
แล้วทางเกษตรอ่ะเขาให้เก้าพันไม้มาต้นทุเรียนอ่ะแบบว่าทุเรียนที่โดนลมไปอ่ะ
อ๋อก็คือเขาให้มาหลายๆหลายๆแบบ
เข้าใจไหม สมัยแบบ พศสองสี่กว่าไปนู่นอ่ะ แล้วทางนั่นก็ให้กิ่งทุเรียนมาแล้วก็ให้มาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เหรอ ตั้งแต่ยุคนู้นนะนะสองสี่กว่าแล้วนะ โหเนี่ยนะหวานปวดฟัน เชี่ย จาน แล้วเมื่อไหร่จะแก่แล้วจานเนี่ย แล้วใครจะขึ้นไปเก็บดีกว่าเอา
เดี๋ยวแกะให้หนูเอาไปให้พี่แบงค์ดีกว่า
ครับ
เออ
เอานะครับเรามาเจอเบญจพรรณโบราณอีกต้นหนึ่งนะครับที่เขาว่าว่าเจ้าของบอกว่าหวานปวดฟันเดี๋ยวผมจะลองชิม เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับผมนับลูกให้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามลูกนะครับ
ไหนเนที่บ้าน
สิบสามลูกน่าจะรอดไม่เกินเก้าลูกเดี๋ยว มาว่ากันนะครับนี่นะครับ
เออ พาพี่ไปดูหน่อยดิ
หวานปวดฟันเลยนะครับนี่ แต่ต้นโบราณมากเลยครับ